มาครับวันนี้ ROV
ทาร่าแข็งแกร่ง
เล่น
ใคร
สุด
อะไรครับ
ได้แต้มน้อยสุดนะครับเราจะเสียน้ำโค้ก
ทาร่าครับแข็งแกร่งสุด
ทาร่า
พร้อมดื่ม
ตัวนี้ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อยังก่อน
SS
SS ไอดีโมละ
IDSS อันนี้น้อยนา
นั่นแหละครับผมอันนี้ตาเดียวนอนครับตาเดียวนอน
ตาเดียวนอนเล่นอะไรครับ
ตาเดียวนอนครับเล่นสลิมครับผม
สลิม
สลิมครับ
อันนี้น้อยหนาเล่นซานิสนะฮะเล่นป่านะฮะ
สามคนนะครับถ้าใครได้แต้มน้อยสุดนะครับเราจะเสียน้ำโค้กพร้อมน้ำแข็งพร้อมดื่มวันนี้เลยนะครับ
กินเบียร์เลยไหมครับเบียร์เอาเบียร์เอาเบียร์ละ
จ่ายวันนี้ เบียร์พ่อเลย
ให้ได้คะแนนหน่อยกับมูด้า
เออเสียเบียร์นะ
อ่า
โอเค
โอเคโอเค
มาลุ้นกัน ผลประกอบการปรากฏว่า แพ้นะฮะตานี้ มาลุ้นกัน
แพ้อย่างราบคาบ
โอ้ยกูรอดแล้วกูได้เป็นพี่ที่แพ้เนี่ยกูรอดแล้วซื้อไปกิน
ว่า
ว้า
กันเต้
อย่าว่ากู
เดี๋ยวเน็ตก่อนท่านแรก
น้อยหนา5.5ทาร่าได้ 6.2
6.2
ไหน
อย่าแล้ว MVP ของเขา
โอ้ไม่ขี้โกงกูดอกอันนี้
ดูครับดูคะแนนครับ 5.5 6.2 MVP 7.2 ยิ่งไต่2ตัวเลย 7.2 เงินละ
ขี้โกงกูใช่ไหม
แก้วะ
ไป
แก้กับแก้มมาเนี่ย
สู้กันเล่นดีๆนะแม่เฮ้ย
เอาเล่นพอดีมังได
ภาคอีสาน
ง่ายฮะ
เอ้าลุกเอาน้อยไหนไม่พอ
แพ้ฮะเกมนี้ผมแพ้